กูก็ว่าจะไม่พูดแล้วเนาะเรื่องนี้กูไม่อยากจะพูดเลยบอกตรงๆแต่คือแบบว่ามันก่อนนิดนึงมึงยิ่งฟังมันก็ยิ่งแบบว่ามันทุเรศอะเป็นหนี้แล้วหัวหมอคือหัวหมอทำไมก่อนนะ
ยังคงเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ในขณะนี้เลยนะครับสำหรับมหากาพย์ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีทวงเงิน2 ล้านจากปูมัณฑนาอดีตนางเอกชื่อดังหลังมีการขึ้นโรงพักเพื่อไกล่เกลี่ยกันแล้วแต่คดีส่อยืดเยื้อเหตุฝ่ายปูมัณฑนาและหานหิมะทองคำสามีของสาวปูลั่นวาจามีเงินนะ 1.4 ล้านแต่ยังไม่สะดวกจ่ายแล้วยังมีการถามกลับว่าสาวลูกหมีจะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชื่อเสียงวงตระกูลอย่างไรโดยเมื่อวานนี้นะครับรายการโหนกระแสเรียกว่าทำเอามหากาพย์ทวงหนี้ในวงการบันเทิงเดือดไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทนายฝั่งของปูมัณฑนายังยืนยันว่ายังไม่จ่ายหนี้เพราะลูกความได้รับความเสียหายโดยทนายกิ่งสิรินลดาครับเรืองวัฒนวณิชทนายความของสาวปูมัณฑนามองว่าเรื่องนี้ต้องแยกเป็นเรื่องๆถ้าเรื่องติดหนี้มีการโอนกันไปมาก็ต้องมาพิสูจน์ให้ได้ว่ายอดหนี้จริงมันเท่าไหร่เรื่องหนี้ก็ว่ากันไปแต่ลักษณะของการออกมาทวงหนี้ของลูกหมีการออกมาให้ข่าวการออกมาให้สัมภาษณ์เอ่ยถ้าไม่คืนจะเสียหายไปมากกว่านี้ใครไปนั่งข้างเขาเป็นเหยื่อหมดใช้คำว่าภัยสังคมต่างๆเหล่านี้มันดูเป็นการละเมิดดูเป็นการหมิ่นประมาททนายกิ่งยังชี้ว่าการที่จะคืนเงินคืนหนี้ฝั่งลูกความของตนคืนได้อยู่แล้วแต่การที่เขามาออกสื่อมาทำให้ลูกหนี้เนี่ยเสียหายแบบนี้มันเป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดีที่ทำให้ต่อไปเจ้าหนี้จะใช้วิธีนี้มาออกสื่อทวงหนี้ให้ลูกหนี้เสียหายมันจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาไปหมดเลยการทวงหนี้ควรทวงส่วนตัวถ้าไม่จ่ายก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลไปฟ้องเอาแล้วชนะคดีมาก็ไปยึดทรัพย์เขาได้เลยแน่นอนเลยครับคุณผู้ชมทั้งในระหว่างที่พี่หนุ่มกรรชัยกำลังดำเนินรายการและหลังจบรายการในโลกออนไลน์ของเรานะครับเรียกว่าร้อยละร้อยเลยก็ว่าได้ได้แต่ส่ายหัวครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเจ้าหนี้อย่างล่าสุดเลยเจ๊เอ๋เจ้าหนี้คนดังที่หลายคนรู้จักกันดิบดีในเรื่องของฝีปากได้มีการอัดคลิปโพสต์ลง TikTok แบบจึ้งๆเลยนะฮะพูดอย่างใส่อารมณ์ไว้ว่าไม่อยากจะพูดเลยแต่ขอนิดนึงพอยิ่งฟังก็ยิ่งทุเรศเป็นหนี้แล้วหัวหมอถ้ากลัวอับอายกลัวเสียชื่อเสียงวงตระกูลก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกต้องกล้าทำกล้ารับอย่าแถเป็นหนี้ก็ต้องใช้ใช้แล้วจะไปฟาดงวงฟาดงาจะไปทำอะไรก็ทำเลยแต่ใช้หนี้ก่อนแล้วค่อยไปฟาดกับเขาซึ่งคลิปนี้นะครับก็มีคนกดไลค์กดคอมเมนต์จำนวนมากกันเลยทีเดียว
กูก็ว่าจะไม่พูดแล้วเนาะเรื่องนี้กูไม่อยากจะพูดเลยบอกตรงๆแต่คือแบบว่ามันก่อนนิดนึงมึงยิ่งฟังมันก็ยิ่งแบบว่ามันทุเรศอะเป็นหนี้แล้วหัวหมอคือหัวหมอทำไมก่อนนะเป็นหนี้แล้วถ้าเกิดกลัวอับอายกลัวเสียชื่อกลัวเสียชื่อเสียงวงตระกูลมึงไม่ควรทำตั้งแต่เริ่มแรกค่ะมึงคือต้องกล้าทำกล้ารับนะอย่าไปแถเป็นหนี้คือต้องใช้ใช้แล้วมึงจะไปฟาดงวงฟาดงานมึงจะทำอะไรเขาทำเลยใช้ก่อนใช้ก่อนแล้วค่อยไปฟาดกับเขาโอเคไหมไม่อยากจะพูดเลย จัดไปหนึ่งคลิปก่อนทำงาน กูจะบอกอะไรให้ฟังนะเจ้าหนี้อ่ะคือคนที่ช่วยเหลือมึงในยามที่มึงยากลำบากในตอนที่มึงลำบากเฮือกสุดท้ายของมึงมึงขอความช่วยเหลือเจ้าหนี้เจ้าหนี้ช่วยเหลือมึงกูถามว่าเวลาที่เจ้าหนี้จะได้เงินคืนทำไมต้องให้ไปฟ้องเอาทำไมมึงไม่คืนเขาดีๆทำไมมึงต้องมีข้ออ้างทำไมมึงต้องแถนู่นแถนี่ทำไมต้องแถนั่นแถนู่นมึงรู้ไหมว่าเงินแต่ละบาทที่เขาหาได้มา มันอาจจะเป็นเงินที่แบบว่าเขาเป็นก้อนสุดท้ายของเขาแต่เขาเลือกที่จะช่วยมึงอ่ะทำไมมึงไม่คิดทำไมมึงไม่ให้เจ้าหนี้เป็นผู้มีพระคุณล่ะทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจเวลาที่ ไปขอยืมเขาไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ไม่เห็นได้พูดเรื่องกฎหมายอะไรนะแต่เวลาจะคืน มึงเขาต้องการใช้เงินวันนี้มึงก็คืนเขาไปมึงนัดเขาเขาช่วยมึงได้เขาก็ให้มึงถึงเวลามึงก็คืนเขาไปแต่มึงบอกว่าต้องไปฟ้อง ร้อง เป็นหนี้ไม่ใช้แต่มีเงินไปจ้างทนายอันนี้ก็ไม่น่ารักนะกูไม่เข้าตาเลยไม่เข้าหูไม่เข้าจมูกไม่เข้าปากกูด้วยคือแบบว่า เป็นยังไงก่อนทำไมต้องให้ไปฟ้องและการฟ้องขึ้นศาลฟ้องวันนี้พรุ่งนี้ได้เงินโอเค โอเคกูโอเค แต่ฟ้องวันนี้ชาติหน้าเหรอหรือยังไง มันต้องเข้าใจในหลักความเป็นจริงว่า มึงเป็นหนี้เขาอ่ะมึงใช้เขาซะ แล้วก็ จะไปอะไรฟาดงวงฟาดงาจะไปฟ้องจะไปแบบอะไรเอากันจนไปตายก็ใช้หนี้เขาไปซะเพราะว่าเงินก้อนนั้นเขาอาจจะเดือดร้อนเขาจะเอาบรรเทาชีวิตครอบครัวเขาทุกคนหาเงินมาก็ต้องการใช้เงินนะ ช่วยเหลือก็คือช่วยเหลือแต่ว่ามึงควรคืนไหมล่ะมึงควรคืนไหมล่ะกูก็ถามกูก็อยากจะรู้อะแถทำไมอะไม่ต้องไปแถอะไรใดๆแล้วใช้หนี้เขาไปเถอะ เอาจริง ใช้หนี้เขาให้หมดครบทุกคนที่เขามีเนี่ย แล้วจะไปฟ้องร้องอะไรกันไปฟ้องเลยเอาให้หนักฟ้องให้หนักเลยฟ้องแบบ เขาเป็นหนี้ล้านหนึ่งฟ้องแม่ง10 20 30 ล้านเลยประมาณนั้นน่ะเอาเลยจัดไปเลยจัดไป